ครับมารีวิวจอ Android กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ Android Cansen นะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ติดตั้งในรถ skyactiv สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ Mazda สอง นะครับ ตัวนี้จะต่อกับระบบ CarPlay ไร้สายอยู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้รองรับกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ เพิ่มเติมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้จะเป็นโหมดในของ สาม ดี นะครับ กล้องซ้าย กล้องขวา ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาครับ ถอยหลังนะครับ หมุนตามพวงมาลัยนะครับไอตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หลังก็จะขึ้นตามระบบของไอตัวรถเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีอะไรขวางอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราลองถอยดูนะครับ ดูกันนะครับว่าเซ็นเซอร์จะทำงานหรือเปล่านะครับ นี่ครับ โอเค เซ็นเซอร์ทำงานปกตินะครับ ดูระบบตัวอื่นกันนะครับ AirDrive นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ออกก่อนนะครับ AirDrive นะครับ กด next นะครับ นี่นะฮะกด next นะครับผ่าน โอเคนะครับ มาดูระบบตัวอื่นกันนะครับ ถ้าจะใช้งานใน ตัวของของมันเองนะครับ ต้องต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ จะระบบก็จะตัดออกเป็นในตัวระบบของ Wi-Fi นะฮะ เชื่อมต่อแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เปิด YouTube ได้เลยนะครับ ตอนนี้ไวมากครับ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้รองรับซิมนะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ให้สองพอร์ตนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งจะเป็นไอตัว record ของไอตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ อีกตัวหนึ่งเอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวถาดซิมนะครับ มาดูตัวบันทึก record ของไอตัวกล้องกันนะครับ นี่นะครับ บันทึกทั้งสี่ตัวนะครับ ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับ กล้อง ตัวนี้สองจอได้นะครับ อีกจอหนึ่ง ครับ ข้างหนึ่งจะเป็นแมปข้างหนึ่งจะเป็น YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกใช้สองจอเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวภาพชัดเจนมากครับ โอเคครับ